นี่มีดูดาวด้วย โอ เอ็ม จี ห้องนอนเราไม่ธรรมดา จากกุชชี่ สุดปัง เสริมได้ถึงสิบสองคนนะคือจะมาทั้งหมู่บ้านก็ได้ <laughs> มาทั้งครอบครัวก็ได้ วิวดีมากดู นี่มีกิจกรรมให้ทำด้วยนะ เรือใบแล้วก็เรือคายัก นี่สระน้ำข้างล่างก็เป็นบาร์เหมือนกันนะนี่วิวแบบเป็นทะเล ส่วนข้างล่างตรงนี้จะเป็นบาร์ ส่วนนี่เป็นร้านอาหารน่ากินมากดู มีกุ้งตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ อันนี้เป็น signature ของทางร้านนะครับ Sunshine